เจ้าคอยสิรู้สึกดี
อ่ะโบกเลยอ่ะหลับตาหลับตาเออ
นี่เป็นช่างอาชีพนะครับมืออาชีพนะเนี่ย เป็นปรมาจารย์ช่างนะครับนี่
แปรงเย็นนั่นแหละ
<laughs>
จดไว้จดไว้พ่อ โอ้อันมันนั่นเนี่ยเอามาทีละเอามาสองอัน
เรากังวลผมร้อนเอา มันปวดยากว่ากินผมเอาซาน เนาะพ่อใหญ่ จะมีการสู่ขวัญ นะครับนาคหลังจาก
ให้ศีลให้พรด้วยเด้อ เป็นเพลงก็ได้เด้อ ตึ๊บชึบ
แข็งตัวเดียว
เออ
มือมันกับว่าท่านเด็ดเนียนเลยไหม
เอามาเนี่ยมา
เข้าไปพร้อมกันเลย
มาจะมา
เนี่ย ช่วยกันนะเราเยอะนั่นแหละ นิ่ง อีกที่ไต่ที่
<laughs>
น้องชายคนเล็กของพ่อ นี่น้องของพ่อตา น้องคนเล็กของพ่อนั่นแหละ
เราสิว่า เราสิว่าคืนว่าเราจะเอาอันนี้ไปเลย
ไม่เดี๋ยวไปเสือกให้
มันเล่นจะน้ำมันเล่นจะน้ำขอนแก่นมันสองแก่
แบบนี้มันต้องใช้
บวชจะสิกเด้อ ให้แม่ออกหลายสิก
เขา สงน้ำนาคว่าสั้นว่านะครับสงน้ำนาค พ่อแม่นะครับ ตอนนี้พ่อกำลังสงน้ำนะครับให้นาคนะครับตอนนี้สิเป็นนาคแล้วนะครับเป็นนาคแล้ว นะครับ น้ำหอมน้ำหอมครับเป็นมีแต่น้ำหอมครับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์ แม่เอาแม่ต่อไปแม่ย่าไปใส่ย่าเท่าไปใส่ มา เอาแม่ก่อนเอาแม่ นะครับ โอ้เป็นตะกินข้าวแซ่บใช่ไหม โอ้เปีย เอาเลยยานะครับย่า ย่าเนี่ยก็เริ่มสิว่าสนใจคนถามแล้วล่ะ ถามก็เสยอยู่ สิบวชเมื่อตอนไหนน่ะบ่รู้แล้วว่า หลังจากเสร็จตรงนี้นะครับก็จะไปใส่ชุดเปลี่ยนชุดเป็นชุดหน้าเต็มตัวแล้วตอนนี้ นะครับแล้วก็จะทำพิธี สู่ขวัญนะครับบายสีสู่ขวัญต่อไปนะครับ โอ้ โหเราเห็ดโกนให้ยังดีปะนะกะว่าเสียให้โกนหดผลหลังกับบัวตะเวย เอา ฝากความครับเพราะว่าตอนนี้มันจะ4 โมงแล้วนะครับจะ4 โมงแล้วเวลามัน ไม่เป็นจ่ายแล้วก็ได้ มันกว่าแล้วมันกว่าแล้ว เอาเตรียมผ้าไปเด้อเตรียมผ้าเช็ดไว้ ครับ ใต้คอยท้า สุดท้ายคอยท้าแป้ง เลย เสร็จแล้วนะครับสวนน้ำเสร็จแล้วตอนนี้จะไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดข้างใน หน้าไปเปลี่ยนชุดเลย เสร็จเองมองไหนว่าแหงใกล้
เอาไปใส่ละ
แม่แล้วก็ย่า โอ้ ขั้นตอนหลายเนาะตัวเสียแล้ว บวช จะพรรษาหนึ่งพอดี ถ้าบวชหาเมื่อ6 เดือนก็คุ้ม
ฮึบ มาตัวเอง
เดี๋ยวว่า เสื้อ
เออส่วนใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
แขน โอ้ขึ้นหน้าเราไป
แง่พูด
ตัวไหนเนี่ย